ตั้งแต่แนะนำตัวใหม่เลยอ่ะต้องเริ่มแต่นี้แล้วกันนะครับ
Power เลยก็ได้ Power เลย
อ่ะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์นะครับ เปิดปิด power เครื่องนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับจะเป็นช่องบอก pressure ของแต่ละแก๊สนะครับ ส่วนอันนี้เองเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เป็น cylinder นะครับ ก็จะเป็นของถังแก๊ส ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ pipeline นะครับ อันนี้นะครับเป็นชนิดเครื่องดมยาที่ใช้ทั้งหมด สาม แก๊สเลยนะครับ ก็คือแอร์ไนตรัสแล้วก็ออกซิเจนนะครับ ส่วนการวางของน้ำยานะครับ ก็ยังเป็น Center Tech Bar นะครับ interlocking สองตำแหน่งเลือกใช้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เป็นการปรับปริมาณแก๊สนะครับ ว่าอยู่ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนไนตรัสแล้วก็แอร์นะครับ จะมีทั้ง tube ที่เป็น tube หยาบแล้วก็ tube ละเอียดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระบบ hypoxic guard ก็คือการหมุนไนตรัสออกซิเจนจะต้องเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสามนะครับ ถ้าสมมุติเราหมุนไนตรัสเกินนะครับ ออกซิเจนก็จะหมุนตามไปด้วย แต่อันนี้เราไม่ได้ต่อไนตรัสไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น auxiliary oxygen นะครับ กรณีที่ไม่ได้ดมยาสลบหรือใช้เป็นดมออกซิเจน pure cannula อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปรับ flow ตรงนี้ max สุดสิบลิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น bellow ที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของ Ohmeda ก็คือสามารถตีตามและต้านแรงโน้มถ่วงของโลกได้ สามารถมองเห็นได้ว่าที่เราตั้ง volume ไปนะครับ การตีของเขาเนี่ยมีการ leak หรือรั่วไหลไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คด้วยสายตาจากผู้ใช้ด้วย แล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ครับก็จะเป็น pressure airway นะครับ เป็นเข็มตีที่เราเห็น ตรงนี้สวิตช์โยกขึ้นลงนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการใช้งานแบบ bag นะครับ manual ส่วนโยกขึ้นก็จะเป็นการใช้งานแบบ vent นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอก ตรงนี้จะเป็น เอ พี แอล valve ครับ เวลาที่หมุนมาที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก นะครับ นะตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการท่อนะครับที่ต่อตรงมาในการใช้ bag นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ด้านขาเข้ากับขาออกนะครับ จะมีสัญลักษณ์ลูกศรบอกนะครับ อันนี้คือด้าน inspire อันนี้คือด้าน expire นะครับ ต่อมาครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น เอ ซี จี โอ Auxiliary Common Gas Outlet ใช้ในกรณีที่เป็นเคสผู้ป่วยติดเชื้อหรือ Jackson Lee อะไรพวกนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น canister ที่บรรจุ soda lime สองชั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์คันโยกในการเปิดปิด soda lime นะครับ ด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะเป็นระบบ central brake นะครับ กดหนึ่งครั้งก็คือล็อกทั้งเครื่องเลยนะครับ ลิ้นชักมีให้สามลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถาด สามารถวางทำงานเขียนเอกสารได้นะครับ มาที่ ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอ หน้าจอนะครับ ถ้าเป็นปุ่มหลักๆที่เราเห็นเลยสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเป็นการหยุด alarm สองนาทีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงแล้วก็กำลังออกจากห้องผ่าตัด อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม end case นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ volume ต่างๆ ที่เกี่ยวกับพวก Alarm volume ครับไม่ว่าจะเป็น volume ขาออกหรือ tidal volume นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปเอกสารสามอันก็คือเป็นคำว่าเมนูนั่นเองนะครับพอคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะมีสิ่งต่างๆให้เราเลือกใช้งาน ส่วนนี้ก็จะเป็น knob นะครับ ส่วนปุ่มเข้มๆกับปุ่มอ่อนทั้งหมด ห้า ปุ่มรวมกันตรงนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับโหมดที่เราใช้งาน พารามิเตอร์ตรงนี้จะแตกต่างกันไปนะครับ อยากปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ตรงไหนเพียงแค่คุณคลิกปุ่มนี้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเริ่มเคสนะครับอ่าก็คือโยกไปที่ฝั่ง vent นะครับกดเมนูนะครับปุ๊บก็จะมีคำว่า ventilation mode นะครับ คลิก ventilation mode แล้วก็เลือกโหมด volume นะครับ สมมติตอนนี้เป็น volume control นะครับ หน้าจอก็จะออกมาเป็นตรงนี้นะครับ ดังนั้นปุ่มแรกที่เราจะให้ปรับนะครับคือเป็น tidal volume นะครับ สมมุติว่าตอนแรกเป็น สี่ร้อย คุณหมอบอกว่าอยากได้ ห้าร้อย ก็คลิกปุ่มนี้นะครับ แล้วก็หมุน knob เอานะครับ เป็น ห้าร้อย ส่วนนี้เป็นปุ่มการปรับ rate ครับ ค่า I ต่อ E pressure limit นะครับ ส่วนนี้เป็นการตั้ง PEEP นะครับ
แต่เสียงมันดังกว่านะครับเดี๋ยว
อันนี้สามารถปรับปรับเสียงเตือนดังเบาได้
เสียงเตือนใช่ไหม มันดัง
เดี๋ยวผมจะเปิดน้อยๆแล้วกันครับ จะได้ไม่เปลืองอ่าครับ ส่วนพารามิเตอร์ที่เราไม่สามารถปรับได้นะครับ ก็คือได้มาจากการ detect จาก
อันนี้มา
flow sensor นะครับ ด้านขาเข้าขาออก ก็จะมีค่า tidal volume ขาออกนะครับ ว่าเราตั้งไป สี่ร้อย ผู้ป่วยออกมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้อ่า tidal volume ขาออกเหมือนกัน อันนี้ volume นะครับ อันนี้ tidal volume นะครับส่วนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ อันนี้เป็น rate ที่เราตั้งว่าเราตั้งให้ผู้ป่วยเนี่ย rate ได้ตามไหม ส่วนตรงนี้จะเป็น pressure max นะครับ ว่าผู้ป่วยได้เท่าไหร่ ส่วนนี้เป็น pressure mean นะครับ เครื่องจะคำนวณออกมาเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกราฟที่โชว์ได้แค่หนึ่งกราฟนะครับ เป็นกราฟ pressure airway นะครับ มาดูที่เมนูนะครับ นอกจากโหมด volume control แล้วนะครับ ก็ยังมีอีก สาม โหมดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่คำว่าเมนูนะครับ ventilation mode นะครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง volume แล้วนะครับ พี่ๆน่าคุ้นเคย โหมดที่สองคือเป็น pressure control นะครับ pressure control ประกบเลือกปุ๊บนะครับ ตรงนี้จากที่เคยเป็นตั้ง volume ให้กับผู้ป่วย เปลี่ยนเป็น pressure ปุ๊บก็ต้องเป็น pressure inspire นะครับ ก็คือคลิกปุ๊บแล้วก็ปรับว่าจะตั้ง pressure ให้ผู้ป่วยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในโหมดของ pressure นะครับ อีกโหมดหนึ่งครับ โหมดที่ สาม ก็คือเป็น SIMV Mode หรือ Synchronize นะครับ จะใช้ในกรณีที่ on เป็นพวก LMA tube ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาจะให้เราตั้งว่า tidal volume เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผมตั้งไว้ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็จะให้เราตั้ง rate นะครับ แล้วก็ T inspire เวลาในการหายใจเข้านะครับ แล้วก็ตั้ง pressure support ไว้ เผื่อในกรณีที่ผู้ป่วยหยุดหายใจยังไง เครื่องก็ช่วยด้วย pressure support อยู่ที่ ห้าเซนติเมตรน้ำ อันนี้เป็นการตั้ง PEEP นะครับ ต่อมานะครับ คลิกโหมดสุดท้ายครับที่นี้เป็น พี เอส วี Pro Mode นะครับ หรือ Pressure Support Protect Apnea นะครับ อันนี้ก็ใช้ในพวก LMA tube เหมือนกันครับ เวลาเลือกปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราตั้ง Pressure Inspire Rate T Inspire แล้วก็ Pressure Support ครับ จะตั้งคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้เลย แต่อันนี้นะครับเราสามารถที่จะ backup ข้อมูลโหมดกลับมา อย่างเช่น เราตั้งโหมด Pressure Support Protect Apnea ตอนนี้เราจ่ายเป็นอ่า Pressure Inspire อยู่นะครับ แต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ช่วงเวลาที่เรากำหนด apnea ซึ่ง standard ของเครื่องเนี่ยสามสิบ วิ ถ้าผู้ป่วย apnea ไป สามสิบ วิ เครื่องจะจ่ายด้วย Pressure Support หกเซนติเมตรน้ำ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ อ่ะ จะ backup กลับมาเป็น SIMV นั่นเอง อาจจะนานนิดหนึ่งอ่าตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น SIMV Pressure Control แล้วก็ Pressure Support แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผู้ป่วย trigger กลับมานะครับสองจังหวะต่อเนื่องกัน เขาก็จะกลับไปเป็นโหมด Pressure Support Protect Apnea หรือ พี เอส วี Pro เหมือนกันนะ ผมอาจจะกดไม่ตรงจังหวะ ผมตั้ง จังหวะเขาดู ยากมาก คือเขาจะต้องผู้ป่วยเนี่ยต้องหายใจสองจังหวะต่อเนื่องกันใน Trigger Window ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย โหมดถึงจะ backup กลับมาเป็น พี เอส วี Pro ทำยากมาก เอาเป็นว่าคือตอนนี้ผมยังทำให้เห็นไม่ได้ แต่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองตอนท้ายแล้วกันนะครับ คือถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเนี่ยเขา trigger ในจังหวะ สอง จังหวะต่อเนื่องกันใน trigger window นะครับ เขาจะสลับ backup กลับมาจาก SIMV ตัวนี้ครับไปเป็น พี เอส วี Pro ตอนแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเครื่องช่วยหายใจนะครับผมกลับไปที่โหมดเครื่อง ครับนอกจากการปรับเลือกโหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถตั้ง Alarm Setup ได้นะครับ คลิกที่ Alarm Setup ก็คือตั้งเป็น Low กับ High Limit ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนนะครับ Tidal Volume แล้วก็การรีให้ Alarm ไหมนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็น Setup Calibration นะครับ ก็คือเราสามารถเซตค่าโหมด SIMV ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ เราจะให้เซต pressure limit ที่เท่าไหร่ แล้วก็ trigger window อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ flow trigger จะต้องเท่าไหร่นะครับ ส่วน inspire time level เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือ สามสิบ ตรงนี้ครับที่เราจะตั้งคือ backup mode นะครับว่าผู้ป่วย apnea ไปแล้วจะให้โหมดเนี่ย backup ภายในกี่วิที่ผู้ป่วย apnea ไป ซึ่ง standard เนี่ยสามสิบ วินะครับครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Oxygen Sensor Calibrate ก็คือการ cal ออกซิเจนที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือใช้ขั้นตอนเทคนิคเหมือนกับเครื่องเก่าๆเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือให้สัมผัสกับ room air นะครับ แล้วก็กด cal เขาก็จะ progress เอง หลังจากนั้นถ้า test ผ่านปุ๊บก็คือเอานำออกซิเจนเซลล์นะครับกลับเข้าเครื่องเปิด flow อยู่ที่ หก ลิตร แล้วก็มากด test ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองดู ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปุ๊บนะครับ ปุ๊บเราก็ต้องตรงนี้ถอดฝาตรงนี้นะครับ ออกซิเจนออกมา แล้วก็กด start cal เขาก็จะ calibrate เองนะครับเขากำลังรอ นี่ก็คือให้เขาสัมผัสกับ room air นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเคลียร์จะให้เวลา ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่อันเนี้ยครับ ก็จะ cal ในกรณีที่ถึงรอบ maintenance ของเขา แต่นี้คือผลทำให้ดูเผื่อบางทีเนี่ยใช้ไปปุ๊บแล้วค่าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนเนี่ยมันได้ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราจะต้อง cal ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ให้ผ่านเขาถึงจะยอม cal ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ